สวัสดีครับเพื่อนๆ จะพาเพื่อนๆมาชม รถดั้มซิ่งกันครับวันนี้ ตื่นมาตั้งแต่เช้าเขาก็มาขุดกันแล้ว คันละ2บุ้งกี2บุ้งกี คันนี้นิสสันครับ รถน้องบอล ว้าวออกตัวได้ รถทุกคันต้อง แต่งให้ บึกบึน คันนี้ข้างหน้าเป็นคันแข็งครับมีกระโปรงอยู่ด้านหน้าด้วย ถอยเลยครับถอยเลย หยุดครับหยุด โอ้โห คันละ2บุ้งกีครับ คนขับแมคโครเฮียมิตรครับ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการขับแมคโคร2บุ้งกีครับ ค่อยๆย้อนลงไป ฮึบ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  โอ้โห โอ้โห ออกตัวได้2บุ้งกีเต็มแล้วก็ออกตัวได้เลย วิ่งกันทั้งวันครับ ฝุ่นตลบกันไปเลย งานขยายสระครับ คันต่อไปครับโตโยต้ามาอีกแล้ว 4 wheel โอ้คันนี้ใส่ท่อเลดด้วยครับแหมหล่อเชียว สายดัมซิ่งจันทบุรีครับ อ้าวปีดโอเค ค่อยๆหย่อนลงไปครับบืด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  คันละ2บุ้งกีครับ โอ้โห แมคโครคันใหญ่มากเลย แมคโครก็จะเหนื่อยหน่อยครับวันนี้ครับ มีทั้งดินและก็หินด้วยครับ งานก็จะช้านิดนึงสำหรับงานที่มีหินนะฮะ เพราะว่าขุดไปก็ลอกไปลอกหินไปเรื่อยๆครับ ค่อยๆขย่อนขย่อนขย่อนลงไป เต็มแล้วออกได้เลย วันนี้ทางตรงนี้จะไม่โหดเท่าไหร่นะครับ ยังมีอีกหนึ่งสระนะฮะที่โหดๆครับเดี๋ยววันนี้จะถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูกันนะฮะฝากติดตามด้วยนะครับ เหนื่อยหน่อยนะอยู่กับฉัน ดูครับมีหินดานหนาตึบเลย แมคโครก็จะต้องค่อยๆเคลียร์ออกทีละนิดทีละหน่อยนะครับ งานแบบนี้ก็จะช้านิดนึงนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่ดินอย่างเดียวครับมันมีหินปนด้วยครับก็จะลำบากกันนิดนึง เป็นหินดานแข็งๆนะฮะ เอาคันต่อมานิสสันฟรอนเทียร์ รถน้องเป้ยดัมซิ่ง ใส่ไปเลย2บุ้งกี โอ้ สองบุงกีออกได้ปีด นี่ ลุย นิสสันฟรอนเทียฮะ หมายหนึ่งครับ คันนี้ไล่เบาครับฝากระโปรงไม่มีฮะ รถเจ้าคุณปู่ของเรานี่เอง เกียร์ออโต้ครับ สุดยอดครับ วิ่งงานได้เท่ากับรถคันอื่นเลยครับเขาวิ่งกี่เที่ยวเจ้าคุณปู่ก็วิ่งเท่านั้นเที่ยวครับนี่ ฝากระโปรงไม่ได้ใส่ครับเพื่อไล่เบาครับ แม่เจ้าจริงๆคันนี้ ไหวไหมไหวไหมเจ้าคุณปู่ไหวไหมครับไหวไหมครับ ไหวครับเจ้าคุณปู่บอกไหว โอ้โหรถย่อลงไปเยอะเลยครับ ออโต้ครับเกียร์ออโต้ครับดูครับเกียร์ออโต้ก็ออกตัวได้สบายๆนะครับนี่หนักแค่ไหนก็ไม่หวั่น ไล่เบาครับ สายลุยเลยครับคันนี้ฮะต้องบอกว่าสายลุยตัวจริงเลยดูสิ <laughs> ไปฉุยเลยฮะดูดิ แน่นอนครับคันนี้ครับ สระที่สองกำลังเปิดงานแล้วครับนี่ฮะ เดี๋ยวจะลงไปลึกกว่านี้อีกนะครับวันนี้ฮะฝากติดตามชมด้วยนะครับ สระลูกที่สองเปิดงานแล้ว แมคโครก็ ลุยแล้วครับ รถแต่ละคันนี่สมบุกสมบันมากๆเลยครับดูสิ ล้อหลังใหญ่บึ้มเลยใส่เพลาลอยครับ แมคโครคันนี้ทำงานไวมากครับ อัดกันแบบเต็มๆกันไปเลยบีบแกปีด แมคโครคันนี้ยังใหม่อยู่เลยนะครับ11 เดือนครับ ประมาณนั้น ขุดไวครับ ฝีมือดีครับขุดสระสวยมากเลยครับ โตโยต้า ใส่เพลาลอยเกือบทุกคันครับ สองบุ้งกีเต็ม โอ้โห พอเต็มแล้วเขาก็จะบีบแกปิดครับ พาเพื่อนๆดูสระครับ สระลูกนี้สวยมากครับดูสิคนขับแมคโครเขาปาดอย่างเรียบกิ๊บเลยครับโอ้โห แน่นอนจริงๆนี่ครับ คันเบลเลอร์เลยครับ4 ล้านกว่าครับ มาครับโตโยต้าครับ โฟวินเช่นเดียวกันครับ ใส่ลงไป โอ้คันนี้ดำคาซีช่วยด้วยครับ นี่ฮะ รถดั้มแต่ละคันนี้ต้องทำให้แข็งแรงครับไม่แข็งแรงไม่ได้ครับสู้ไม่ไหวครับ นิสสันฟรอนเทีย โอ้เพลาลอยสวยมากครับ ใส่แหนบหนาประมาณ4แผ่นครับ ว้า ทรงบึกบึนเลยครับทรงสวยครับ2 บุงกีเต็มออกตัวได้ งานทอยดินนะครับใช้แมคโครใหญ่ก็เร็วดีนะฮะ เพราะว่าแมคโครใหญ่เนี่ยขุด2บุงกีใส่รถดั้มเล็ก แป๊บเดียวเต็มครับ ก็ต้องใช้รถดั้มเล็กเยอะๆหน่อยฮะ เพราะไม่อย่างนั้น งานจะช้าครับ เพราะแมคโครใหญ่นั่นเขาทำงานเร็ว บึ้ม โตโยต้าเช่นเคยครับคันนี้ครับ 4 wheel เช่นเดียวกันครับ โอ้โน่นครับเทรลเลอร์หล่อๆครับ6 ล้อเทรลเลอร์ อ้าวเต็มแล้วครับ ออกตัวเลยครับเต็มแล้ว หมอ ออกตัวเลยออกตัวเลย ถอยเลยถอยเลยถอยเลยปีดพอครับพอ พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศในการทอยดินนะครับ ของรถดั้มจันทบุรีกันฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เอาลุย2 โมงกี่แล้วออกตัวได้ วันนี้มีคลิปมันๆให้เพื่อนๆได้ดูกันแน่นอนครับเพราะว่าสระนี้ลึกมากครับ ตอนนี้กำลังเปิดหน้าสระอยู่นะครับเพื่อ ทำบริเวณให้กว้าง เดี๋ยวได้มีคลิปมันๆให้เพื่อนๆได้ดูกันแน่นอนครับวันนี้ฮะ โตโยต้าครับโตโยต้ามาอีกแล้ว เครื่อง 3,000 ครับ ส่วนมากก็จะใช้รถ 4 wheel นะฮะเพราะว่ารถ 4 wheel นั้น ค่อนข้างที่จะไปได้ทุกที่ครับ ใส่ล้อใหญ่ๆอ้าวถอยมาเลยครับเรียงรายกันเข้ามาเลยแมคโครใหญ่ทำงานไวครับมาเลยมาเลยโตโยต้าเช่นเคย รถดั้มจันทบุรีครับ สู้งานหนักกันทั้งวันครับวิ่งกันทั้งวัน สุดยอดจริงๆ แต่ที่สุดยอดจริงๆนั้น คนขับแมคโครครับ <laughs> ผมต้องบอกว่า โอ้โหผมเคยถามมานะฮะมีคนขับแมคโครเนี่ยเขาบอกว่าขับทั้งวันนี่ถ้าไม่เก่งจริงนะฮะจับไข้เลยนะครับจะบอกให้นะฮะ ต้องเหนียวจริงๆครับต้องเก่งจริงๆครับต้องอึดด้วยครับ ไม่อย่างนั้นจับไข้แน่นอนฮะ โตโยต้าครับคันนี้เสียงท่อวีดวัดน่าดูครับสุดยอดเลย โฟวิวทั้งนั้นครับ สองมุงกีเต็ม ให้ฟังเสียงครับ ไม่ฟังเสียงคันนี้ ว้าเสียงท่อนี่วีดเลยครับนี่ครับ คันต่อมาครับ แถวนี้ FC โตโยต้าจะเยอะหน่อยนะฮะ ถอยเข้ามาเลยครับถอยเข้ามาเลยถอยเข้ามาเลยครับถอยเข้ามาเลยถอยถอยถอย พอ คันละ2 มุงกีใส่เลยครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูที่เขาเทดินนะครับดูบรรยากาศในการเทดินบ้างตอนนี้ใส่ดินครับ แต่เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูการเทดินของเขากันนะฮะ ดูว่าคันไหนเขายกเร็วยกช้านะสไตล์การยกเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปชมกันนะครับ เต็มแล้วออกเลยเต็มแล้วออกเลย วันนี้สีแดงครับ โอ้โห ฝุ่นตลบอบอวนเลยครับโอ้โห วันนี้ต้องใส่แมสช่วยครับไม่อย่างนั้น เครื่องช่วยหายใจ ทำงานหนักครับ <laughs> ถอยเลยครับถอยเลย นิสสันฟรอนเทียร์ ส่วนมากนะฮะ รถดั้มนี่บางทีเขาก็เปลี่ยนเครื่องมาแล้วนะครับ รุ่นไหนบางรุ่นไม่มีเทอร์โบก็อัดเทอร์โบเข้าไปอีกครับเพื่อเพิ่มพลังเข้าไปนิดนึง ถอยแย่เลยครับ2 คันรวดเลยครับ แมคโครใหญ่รับไหวอยู่แล้ว เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศในการเทดินของเขากันนะครับ ตอนนี้ให้เพื่อนๆดูการขึ้นดินก่อน เต็มแล้วออกเลยอึนอึนอึน โอ้โห โตโยต้าครับ โตโยต้าเยอะมากครับแถวนี้ครับเอาถอยหน่อย นิดนึงครับอีกนิดนึงโอ้แมคโครเอื้อมสุดเลยครับอ๋อแมคโครใหญ่นี่ พลังเขาเยอะแขนเขายาวด้วยฮะ ลุยได้แบบสบายๆ โตโยต้านี่รถเขาสูงใหญ่มากเลยครับ อ้าวออกตัวเลย คันนู้นออกคันนี้เข้าครับอาจจะดูตาลายไปนิดนึงนะครับไปครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปชม บรรยากาศเขาเทดินกันครับ นี่ ว้าคันนี้ เสาอากาศสองเส้นเลยครับ อยู่ด้านหน้านี่ฮะ สีเหมือนกันเลยครับสองคันนี้ครับ โฟวินด้วยกันทั้งคู่เลยครับ ใช่ไหมเอ่ย โอ้ ไป เดี๋ยวเราตาม ไปดูบรรยากาศการเทดินกันครับ